กระเป๋าครับ รองเท้าครับ คีย์บอร์ดอย่างดี นี่ก็กระเป๋าอีกนะครับ เสื้อกันหนาวตัวเบ้อเริ่ม ตำราเรียน ไม่รู้ของปอของปอไหนนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน สวัสดีครับ จากโพสต์ที่แล้วที่ผม ไปเอาหนังสือมาจากถังขยะนะครับ ปรากฏว่าที่อพาร์ตเมนต์ที่ที่ผมอยู่ เขาย้ายออกนะครับ มีห้องหนึ่งผู้ชายอยู่เขาย้ายออกแล้วเขาก็เอาของประจำวันของของใช้อะไรต่างๆไปทิ้ง เยอะแยะมากมาย ซึ่งมัน ซึ่งสไตล์ของคนญี่ปุ่นนี่ก็คือ เขาไม่ขนไปด้วย ก็จะมีของใช้เยอะแยะมากมายที่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอะไรใช้ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปคุ้ยถังขยะกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรที่ให้ผมเอามาปรับใช้ในชีวิตผมได้นะครับ เพราะว่าอยู่ห้องก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ทุกอย่างซื้อก็ต้องใช้ตังค์นะครับ ที่ผมก็อยากได้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นพวก ตะกร้างตะกงตะกร้าง่ายๆอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะมีอะไรให้เราพอจะใช้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามันมีอะไร มันก็ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องทิ้งขยะ มันก็จะมีห้องทิ้งขยะที่ทิ้งรวมกันนะครับ แต่ไอไม่ได้อยู่ชั้นนี้นะครับผม ก็จะอยู่ชั้นสองนะครับ ผมพักอยู่ชั้นสามแล้วก็จะไปดูว่ามันมีอะไรครับผม นี่ครับก็จะมีของเข้ามาทิ้ง เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะลองคุยดูนะครับ ว่าจะมีอะไรแล้วก็ดูง่ายๆก็จะมีพวกไม้แขวนผ้านะครับ เอาเอาไปใช้ได้ ครับผมก็มาดูก่อนเลยว่ามีอะไร ก็มีไม้แขวนผ้านะครับ ผมอาจจะเอาไปใช้ด้วย ไม้แขวนผ้าก็อาจจะถุงนี้ทั้งหมดเป็นไม้แขวนผ้าทั้งหมดเลยนะครับ ไม้แขวนผ้าก็แพงนะครับ ที่ญี่ปุ่น ไม้แขวนผ้าก็ประมาณหกอันสามสิบบาท นี่ก็โอ้โหเยอะแยะมากมายผมก็จะเอาไม้แขวนผ้าไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรอีกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นไม้แขวนผ้าอย่างดีนะครับ นี่เป็นไม้แขวนผ้าธรรมดาเดี๋ยวเราจะเอาไป ถ้าเราไม่เอาเราก็ค่อยเอาลงกลับมาทิ้งใหม่เปิดถุงดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เป็นถุง ก็เปรียบเป็นถุงเสื้อผ้าของเขานะครับ เดี๋ยวเขาเอามาทิ้งแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูอ่ะ ดูอันแรกก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรที่เอาไปใช้ได้บ้างนะครับ กระเป๋าครับ กระเป๋าดีๆอยู่ ผมก็จะขอ ไปใช้ นี่ก็กระเป๋าอีกนะครับ กระเป๋าดีๆอยู่เลย นะครับ ที่คนญี่ปุ่นเอามาทิ้งนะครับ นี่ก็กระเป๋านะครับ แต่ว่านี่ผมผมไม่เอาเพราะว่าแต่มันยังดีๆอยู่เลย มันเก่ากว่าใบสองใบที่แล้วนะครับ ใบก่อนหน้านี้ ผมก็จะเอาทิ้งไป
あ、ごめんなさい。
อ๋อซื้อมาเซ็น โดโซโดโซ ให้
この前いいんかな。
ให้
いっぱいありますね。
คนญี่ปุ่นมาผมก็ตกใจเขาเขาก็ตกใจผมนะครับว่าทำอะไรกัน แล้วก็จะมีพวกเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตของเขาแต่ผมก็จะไม่เอาเหมือนเดิม แล้วก็นี่จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อกีฬาใส่สำหรับออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะไม่เอาเหมือนกัน เรามาดูถุงที่สองนะครับ ว่าจะมีอะไร โอ้โหถุงนี้ แกะยากมาก ก็เมื่อกี้ผมก็เจอคนที่เข้ามาทิ้งนะครับ ผมก็ถามเขาว่าจะย้ายห้องหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่นะครับ ผมก็เลยถามไปว่ามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า ผมก็อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ เขาบอกย้ายเสร็จพอดีนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็มาคุยขยะ ของเขา <laughs> ถุงที่สองนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรนะครับ โอ้โห เสื้อกันหนาวตัวเบ้อเริ่ม โอ้โห ตัวนี้ ตัวใหญ่มาก น่าจะอุ่นมากนะครับ แต่ว่าไซส์มันใหญ่ผมน่าจะใส่ไม่ได้นะครับ ไซส์มันใหญ่เกินไป เอาทิ้งอันนี้ก็ถุงที่สี่นะครับ ถุงต่อไปมีทั้งหมด ห้าหก ถุงประมาณนี้ ก็จะมีกางเกง เอาทิ้ง ก็จะมีเสื้อนะครับ ก็จะมีเสื้อ แต่ว่าผมก็ ก็อีกสองถุงผมดูคร่าวๆแล้ว มันน่าจะเป็นของใช้พวกส่วนตัวของเขานะครับ ผมก็เลยไม่ ไม่เป็นพวกกางเกง ผมก็เลยไม่ค้นนะครับ นี่ก็จะ เอาเก็บเอาทิ้ง กระเป๋านะครับ ก็จะเอาใส่ ในถุงเดิม ให้เขานะครับ ก็จะเอาทิ้งนะครับ มันจะเหลืออีกถุงหนึ่งนะครับ อยู่ในถังขยะ น่าจะเป็นถุงสุดท้าย แต่ผมจะลองค้นดูนะครับ เสื้อตัวนี้ เอาออกมานะครับ เอาใส่คืนนะครับ ผมจะเอาทิ้งนะครับ มันตัวใหญ่เกินไปแล้วมันก็หนักด้วยนะครับ ใส่คืนน่าจะยากกว่าเอาออก เพราะมันตัวใหญ่ โอเค แล้วก็ มัดถุงรอคนมาเก็บพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่ทิ้งอะไรก็ได้ในภายในห้องนี้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอทิ้งตามวันนะครับ ก็แต่ว่าก็จะมีให้แยกนะครับ ว่าอะไรเป็นขวดแก้วกระป๋องกระป๋อง หรือว่า ขยะเผาได้เผาไม่ได้นะครับ ก็จะมีแยกให้ชัดเจนนะครับ แล้วทิ้งวันไหนก็ได้ โอเค มันจะมี อีกถุงหนึ่ง เดี๋ยวผมจะค้นดูน่าจะเป็นถุงสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เหลือนะครับ ว่ามีอะไร โอ้โห ตัวนี้ผมเอาแน่นอน ไม้แขวนผ้าสแตนเลส หลายตังค์นะครับเนี่ย อยู่ญี่ปุ่น โอ้โห คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอย่างดี ตัวนี้ผมไม่รู้จะเอาไปทำไม จะทิ้ง แล้วก็น่าจะถุงสุดท้ายแล้ว นี่กระโปรงกระป๋องนะครับ เอาทิ้งเหมือนกัน อือหือ รองเท้าครับ รองเท้า ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวหาอีกคู่ รองเท้าครับ ได้รองเท้ามาคู่หนึ่ง เดี๋ยวผมลองดูอีกว่ามันมีอีกหรือเปล่า อันนี้ก็เอาทิ้งนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำไม วันนี้เจอคู่มันละ มีสองคู่นะครับ รองเท้า ก็จะเอาตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ ถ้วยจาน แต่คีย์บอร์ดน่าจะเอาทิ้งครับ เพราะไม่มีคอมพิวเตอร์ โอเคครับ จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ทิ้งขยะ และนี่ก็คือที่ผมจะเอากลับ ก็จะมีคีย์บงคีย์บอร์ด แต่มันอยู่ลึกๆข้างในนี้ก็มีแต่ผมไม่อยากคุยนะครับ เพราะมันจะมีอะไร ก็เนี่ยก็อยู่ข้างในลึกๆนี่ก็มีอีก อันนี้จะเป็นพวกอยู่ข้างนอกที่ผมลองเปิดดูนะครับ แล้วก็จะมีตำราเรียนที่เขามาทิ้งนะครับ ก็จะมีตำราเรียนไม่รู้ของปอของปอไหนนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน ก็จะมีสีสีอย่างดี ก็จะมีสีสีอย่างดีนะครับ <laughs> ครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมได้อะไรกลับห้องไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ห้องนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาดูว่ามันได้อะไรผมได้อะไรกลับมานะครับ เหนื่อยครับ ต้องหาอะไรเย็นๆดื่มก่อนนะครับ น้ำแข็ง ไม่ใช่นะครับ อย่าแก้ไอ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ โอเค โอเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง กระเป๋า ก็จะมีถ้าใครไม่เอามาทิ้งก็จะเอาไปขายตาม แต่มันขายขายไม่ได้ราคานะครับ เขาก็จะเอาไปเลเหมือนที่ผมเคยไปซื้ออยู่ที่ร้านมือสองนะครับ เขาจะเอาพวกนี้ไปวางขาย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็บางคนก็ขี้เกียจเอาไปขายก็เอาไปทิ้ง ก็เนี่ยครับ ก็ยังดีๆอยู่นะครับ กระเป๋าอันอันที่หนึ่ง กระเป๋าลายทหาร ก็จะเอามาใช้นะครับ เอาซักซักแล้วก็มาใช้ เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนเผื่อเขาลืมตังไว้ โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีขยะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือของใหม่ๆเลยกระเป๋าอีกหนึ่งใบ ผมมันมีทั้งหมดสามใบ แต่ผมเอามาแค่สองใบ อีกใบหนึ่งมันเก่า ก็ผมก็มีใช้อยู่หนึ่งใบ แต่ถ้ามันรู้สึกว่าถ้ามันไม่ดีผมก็จะเอาทิ้งนะครับ เพราะว่ามันทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ใบนี้ก็ยังดีๆนะครับ ดูญี่ปุ่นใช้ของ ใช้ของไม่ไม่พังเลยครับ ยังดีๆอยู่ทุกอย่าง ดีๆทุกอย่างข้างในก็ไม่มีขยะ ไม่มีฝุ่น ไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าเขาใช้ของดีนะครับ ผมเคยเจอเขาอยู่คนนี้เขาแต่งตัวดีนะครับ ใส่ชุดสูททุกวัน เขาน่าจะทำงานที่มีระดับพอสมควร รองเท้า รองเท้าตาไก่ ทำไมเขาเท้าเล็กจัง <laughs> ผมน่าจะใส่ไม่ได้ น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ โอ้ เบอร์สามสิบเก้า เบอร์สามสิบเก้านะครับ ใส่ไม่ได้ครับ สามสิบเก้า Make in เมียนมา <laughs> Make in เมียนมา แล้วก็จะมีคู่หนึ่ง โอ้โห อันนี้ Make in China ก็ดีๆ ยังดีๆ ทั้งสองคู่นะครับ ยิ่งคู่สีขาวนี่ยิ่งไม่ไม่มีรอยเลย เออ นี่ก็เป็นรองเท้าทั่วไป ผมก็จะเก็บไป ไม้แขวนผ้า ผมก็จะมาใช้ เพราะซื้อคือซื้อที่ญี่ปุ่น ไม้แขวนผ้าอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าอย่างดีๆ สามอัน สามสิบบาท แพง ซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆก็หมดเป็นพัน นี่ อันนี้ก็ มันผ้าสแตนเลสก็โอเค แล้วก็จะมีเสื้อที่ผมเอาของเขามา ก็จะมี ชุดสูทตัวหนึ่ง ก็สีดำ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีลายที่มันเข้ากับกางเกงเขา ผมก็เอามา ชุดหนึ่ง ก็จะเอามาซักแล้วก็จะลองใส่ดู โอเค ถ้าใส่ได้ก็จะใช้นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็จะไม่ใช้นะครับ ก็จะเอาทิ้งเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองซักใส่ดูนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ หลักๆก็มีที่โอเคสุดก็มีจะมี รองเท้ากับกระเป๋า รองเท้า แล้วก็กระเป๋าสองอัน ที่จริงมันมีเสื้อตัวใหญ่ ตัวนั้นดีมาก แต่ผม มันหนักเกินไป มันตัวใหญ่แล้วแล้วแล้วมันหนักไม่รู้จะใส่ไปไหน เอาทิ้งดีกว่า จะเก็บไว้ก็ไม่น่าจะได้ใช้ครับ แต่ถ้าถ้าตัวแบบนั้นถ้าไปซื้อร้านมือสองก็แพงนะครับ น่าจะเป็นเป็นพันได้ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็จบการรีวิวคุ้ยถังขยะเพียงเท่านี้ จบการรีวิวคุ้ยถังขยะเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม หวังว่าจะได้เจอกันอีกคลิปหน้าครับผม